การทำตัวเองให้ดวงดีนั้นเราทำได้เลยโดยการนึกถึงบุญนึกถึงกุศลเสมอและอย่านึกถึงความผิดพลาดของตัวเองในอดีตหรือนึกถึงความไม่สมหวังที่ตัวเองยังไม่ได้รับตรงนี้นี่แหละมันจะเป็นสิ่งที่เพิ่มพูนกำลังจิตให้กับตนเองจิตที่นึกถึงบุญก็เป็นบุญขึ้นมาอีกครั้งจิตที่นึกถึงบุญที่ทำไปแล้วแล้วเกิดปีติสุขก็จะกลายเป็นบุญใหม่ขึ้นมาอีกครั้งมันเหมือนกับจุดเทียนต่อยอดบุญไปเรื่อยๆต่อแสงสว่างแห่งบุญให้จุดพรั่งพรูขึ้นมาอีกครั้งนี่แหละมันเป็นการเติมแสงสว่างให้บุญเหมือนกับเราไปเติมน้ำมันตะเกียงนั่นแหละต่อสายบุญ ไปไม่ให้เทียนดับ นี่เป็นการนี่เป็นวิธีการที่เราสามารถเสริมดวงให้กับตนเองได้อยู่ตลอดเวลาโดยไม่ต้องเสียทรัพย์เลยแต่ถ้าใครมีทรัพย์แนะนำว่ายังไงก็ต้องใช้ทรัพย์ในการสร้างบุญบารมีเพราะสิ่งที่เราอยากจะเสริมดวงส่วนใหญ่แล้ว คนส่วนใหญ่ก็มุ่งหวังไปที่การให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหรือความเจริญรุ่งเรืองความร่ำรวยถ้าเกิดเราไม่ใช้ทรัพย์ในการทำบุญมันยากอยู่ที่เราจะร่ำรวยมันอาจจะทำให้เราสุขสบายแต่สุขสบายในฐานะที่ใจของเรารู้จักวิธีที่จะทำให้ตนเองอยู่ตามอัตภาพได้แต่ถ้าเกิดเราอยากร่ำรวยถ้าเรามีทรัพย์หรือมีทรัพย์จำกัดก็ต้องฝืนพยายามทำทานด้วยทรัพย์สิน พยายามสละความทีตระหนี่ทีเหนียว รู้จักจัดสรรว่าบุญเป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันเพราะว่าเวลาที่เราอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เรามักจะให้ค่ากับความจำเป็นของสิ่งต่างๆมากมายแต่ถ้าเกิดเราให้ค่าว่าบุญก็เป็นสิ่งจำเป็นที่เราควรจะเสียทรัพย์หรือเก็บตังค์เพื่อทำบุญเหมือนกันนี่แหละมันจะทำให้การให้ค่าของบุญมันก็จะทำให้บุญให้ค่ากับชีวิตเราบุญก็จะนำพาสิ่งต่างๆนานาที่เป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมาสู่เราเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าทำทานด้วยอะไรมันก็จะได้ผลกลับมาเป็นอานิสงส์เป็นสิ่งสิ่งนั้นเช่นเดียวกันให้ทานเป็นแรงกายก็จะได้ร่างกายที่แข็งแรงให้ทานด้วยปัญญาก็จะมีปัญญาให้ทานด้วยน้ำใจก็จะทำให้เราได้รับ การตอบแทนหรือมีน้ำจิตน้ำใจจากผู้อื่นแบบนี้เป็นต้นดังนั้นนี่แหละคือการเสริมดวงการเสริมดวงคือการเสริมสิ่งดีๆให้กับชีวิตเราให้กับจิตใจเราให้จิตของใจของเราเกาะเกี่ยวอยู่กับสิ่งที่ดีงามและอะไรที่เราเผลอทำผิดพลาดโดยที่เราไม่ตั้งใจหรือเราพยายามที่จะอดทนอดกลั้นแล้วแต่มันอดทนไม่ไหวก็พยายามปล่อยผ่านมันไปถือว่าอย่างน้อยเราก็ได้พยายามที่จะยับยั้งชั่งใจตนเองแต่มันเผลอทำไปแล้วและให้พยายามกลับมาสำรวจตรวจตาการเจริญสติของตนเองต่อไปว่ามันขาดตกบกพร่องมันน้อย มากมายขนาดไหน ถึงเราไม่มีกำลังสติที่จะทัดทานการทำบาปอกุศลของตนเอง พิจารณาแต่พองามแต่ไม่ต้องด้อยค่าตนเอง พิจารณาแต่พอดีแต่ไม่ต้องซ้ำเติมตนเอง และตั้งใจเจริญสติต่อไป การเจริญสติจะทำให้เราป้องกันตัวเองจากการทำบาปอกุศลใหม่ และจะทำให้เรามีเตือนตัวเองไว้เสมอว่าเราจะไม่นึกถึงบาปอกุศล ไม่ว่าจะครั้งไหนก็ตาม แต่เราจะนึกถึงแต่บุญกุศลที่เราได้ทำไปแล้ว และบุญกุศลที่เรากำลังจะทำต่อไป
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ